ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะถาปิเสลาวิปุลา นาภังภาษาสมันตานุปรโย นิโปเทนจาจตุริสาติ ซึ่งแปลในความว่า ภูเขา ทั้งหลายและมนุษย์ด้วยหินไพบูลย์ สูงจดท้องฟ้า จึงมาบดสัตว์โดยรอบแม่ฉันใด ความแก่และความตาย ย่อมครอบงำสัตว์ฉะนั้น ไม่เลือกหน้า เป็นกษัตริย์ก็ตาม เป็นไพร่ก็ตาม เป็นพันธานก็ตาม เป็นนายเทกุลิเยก็ตาม ไม่ยกเว้นสิ่งใดๆไว้ พลแห่งสร้างก็ย่อมสู้ไม่ได้ พลแห่งรบก็ย่อมสู้ไม่ได้ ไม่มีใครสามารถสู้รบกับพญามัจจุราชคือความตาย ด้วยขบวนทรัพย์ เพราะเหตุนั่นแหละนักปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิต เมื่อเห็นประโยชน์ของตน ก็ควรมีปัญญาจะปลูกศรัทธาความเชื่อ ในคุณของพระพุทธ ในคุณของพระธรรม ในคุณของพระสงฆ์ บุคคลผู้ใด เป็นผู้พุทธธรรมโดยกายโดยวาจาโดยใจ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญบุคคลนั้น ในโลกนี้ทีเดียว บุคคลนั้นละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมปราโมทย์บันเทิงในสุคติ มีภาษิตตอนคาถาโมทนาว่า นิเทงนิเทจาปุริโสกัมพิรอุดกนิเท มนุษย์ทั้งหลายแต่เก่าแต่ก่อนมา เขาสอบฝังขุมทรัพย์ คือขุมเงินขุมคำ ไว้ในที่ลึก มีน้ำเป็นที่สุด ด้วยคิดว่า เมื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้น ทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์แก่เรา เมื่อเราเป็นคนร้าย ทรัพย์นี้จะเปลืองเราจากลายจากภัย เมื่อเราถูกโจรเข็ดขัน ทรัพย์นี้จะเปลืองเราพ้นจากโจร ทรัพย์นี้เปลืองหนี้ ทรัพย์นี้ไว้ใช้จ่ายในราคาแพง เมื่ออันตรายเกิดขึ้น ทรัพย์นี้จะเป็นประโยชน์ ขุมทรัพย์ที่เขาไว้โลกเพื่อประโยชน์อย่างนี้แล ขุมทรัพย์ที่เขาไว้ที่ลึก มีน้ำเป็นที่สุด ขุมทรัพย์ทั้งปวง หาทรัพย์ของทั้งปวงเดียวไม่ ว่าเห็นว่า ขุมทรัพย์ย่อมเคลื่อนที่เสียบ้าง คนจำก็เคยขาดเสียบ้าง นาคทั้งหลายเอาไปเสียบ้าง ยักษ์ทั้งหลายเอาไปเสียบ้าง พรหมมรกเรียกกัน เราพูดเอาไปในเวลาที่เขาเห็นว่า ในเวลาเขาสู้ในตาย ขุมทรัพย์ย่อมถึงสู่ความพินาศ ขุมทรัพย์คือบุญของบุคคลผู้ใด เป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตาม ฟังบริทาน อย่างที่เราฟังวันนี้นะ โดยทานโดยศีลโดยความสำรวมโดยความฝึก ในเจดีย์ก็ดีในสงฆ์ก็ดีในแขกก็ดีในบุคคลในบรรดาในบิดา ผมบอกตาพระราชาเจ้ากันมันมิดไหม ขุมทรัพย์ที่ซื้อฟังไว้แล้ว ใครใครเอามาจนไปได้ เป็นของที่ตามตนไป บรรดาโภคะทั้งหลาย เป็นต้นว่าแหล่นาจากไปคือตายไปแล้ว เขาจะพาขุมทรัพย์คือบุญนี้ไป ขุมทรัพย์คือบุญไม่ช้าแก่ชนละอื่น แม่โจรก็เอาไปไม่ได้ บุญนี้เป็นของที่ตามตนไปได้ ปราชญ์ทั้งหลายพึงทำบุญที่นั้น บุญเป็นสิ่งที่ต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาปรารถนาผลใด ผลนั้น อันตนก็ย่อมได้เป็นต้นว่า ความเป็นผิวพรรณงาม ความมีเสียงหัวเราะ ความมีสวดทรงดี ความมีรูปสวย ความเป็นที่ผู้ดี ความเป็นบริวาร อิทธิผลทั้งปวง อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ความเป็นพระราชาทุกประเทศ ความเป็นใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิ สุขของเจ้าอำพอใจ ความเป็นพระราชาเทวดา และที่ร่างกายทั้งหลาย อิทธิผลทั้งปวง อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ความคุ้นเครื่องพร้อมด้วยบุญ ย่อมสำเร็จประโยชน์ใหญ่อย่างนี้ เหตุนั้น นักปราชญ์ทั้งหลายจึงได้สรรเสริญ ข้อที่บุคคลมีบุญ อันกระทำไปแล้วเหล่านี้ จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพลังจบแล้ว
สา